เอาก่อนเด็กๆก่อนเดี่ยวสักก่อนเด้อ เออสาธุสาธุ
ขอเชิญรับฟังสรพัญญะคณะพี่น้องบ้านหาดแพง ได้นะ โอกาสนี้ขอเจริญพร เอามวนเด้อ
โสทิเตโหตุสัพพทา เอกทา ธรรมราชาปิ เฮรัญเยนะ ภิปิริโล ยุทธเท นะตัญเยวา อานาเปตวา นาสา นาลัง สัมโม ทิตวา จะอาพา ธา ธัมมา พุทธา สิทา นาโส เอ เต นะสัจวัชเช นะ โส ทิเต โห ตุสัพพทา อาหินา เต จะอาพา ธา ทินันนัมปิ มเหสินัง มาคหา ตกิเลสาวา ปัตตา นุปฏิธรรมตัง เอ เต นะสัจวัชเช นะ โส ทิเต โห ตุสัพพทา ยกมือประนม ก้มเกศา อุบาสิกา ขอถวายพร พวกดิฉันยกมือซ้อนหลอน มาขอ ถวายพรแด่องค์หลวงตา ขอหลวงตา โปรดของท่านทาน พวกดิฉันนี้ตั้งใจมานิมนต์ ผู้อยู่ว่า นิจจังบันดล ทำให้ทุกคนจะต้องมรณะ แต่ว่า ผู้ข้าก็อยากขอ ครองขันสานอครองให้นานกว่านี้ อย่างน้อยขอให้เกินร้อยปี พวกฉันยินดีสนองงานหลวงตา บอกว่าหลวงตา ให้บำเพ็ญภาวนา เพื่อเพิ่มมหา บารมีบุญญา ขอแต่เพียงองค์ท่านหลวงตา รับอาราธนา ของขันมั่น ยืน ขอหลวงตา อยู่เป็นร่มใจ อาพาธใดๆขอให้หายวันหายคืน ขอพละ กำลังยั่งยืน หายวันหายคืนอยู่ได้เกินร้อยปี คำกล่าวนี้จากใจ พวกฉัน และท่านเหล่านั้นพร้อมทั้งเทพเทวา ปวงข้าขอ ขอ นิมนต์หลวงตา ท่านพระครูภาวนา กิจจา ธร อยู่เกษมให้สมดังชื่อ ขอให้เรื่องลือแม้ตะวันร้อนร้อน เปล่งแสงพระธรรมชื่นฉ่ำใจก่อน ปวงข้า อวยพร ขอท่านครองขั มั่นคง หวังคา ถวายพร ขอให้หลวงตา อายุมั่นขวัญยืน ขวัญยืนก็ข้า เดิน มาเด้อขวัญเอ่ย มาเด้อขวัญเอ่ย ผ่านมาแล้วก็ขอให้อยู่ กับเนื้อกับคิง สา เด้อ สาธุ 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 นิพพานะปัจจโยโห ตุ
อยากฟังพระคุณของแม่ เนาะ หลวงตาฟังพระคุณของพ่อของแม่ มัน